เลยได้ไหม
คะ
ได้ไหม
ว่าไงล่ะ
มีเพื่อนสวยเหมือนหนูไหม
โอ้โห พี่ชายพี่ยังไม่เคยชมหนูว่าสวยเลยเนี่ย
ไม่พี่ชายพี่เขานี่เปล่าเขาแบบว่าขี้อาย พี่ชายพี่เขาขี้อายเขาเงียบๆ เขาขี้อายเขาขี้อาย
อ๋อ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  อุ้ยพี่เบียร์ใบหยก <laughs> สวัสดีค่ะ
พี่เบียร์ข้ามไป ห้องนู้นเหรอ
เขาเป็นดาราอ๋อแต่มีคนบอกพี่เป็นดาราอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแล้วไม่มีงานแล้วน้อง
อ๋อจริงเหรอ
เออมาเป็นพ่อค้าขายเสื้อแล้วตอนนี้
ใส่แว่นสวยค่ะขอบคุณค่ะ แล้วปกติหนูใส่คอนแทคเลนส์
หนูรอพี่10 วิได้ไหมเดี๋ยวพี่ขอไปดูไลน์เพื่อนแป๊บ
อะไรนะ
แป๊บ รอพี่ก่อนได้ไหม10 วิ10 วิ
ค่ะรอได้ค่ะ ค่ะ คอนแทคก็สวยค่ะ <laughs> ยังไม่เห็นเลยค่ะ
โอเคเพื่อนยังไม่ตอบเลย
มีคนบอกว่าพี่เป็นพระเอก GMM
รู้จักไบรท์วินไหมล่ะ
เคยดูลำยองเปล่าพี่นิกกี้เล่นเหรอคะ
เกิดไม่ได้ทันลำยองอ่ะ
ทันนะหนูเคยดูอยู่
เรตติ้ง20เนาะ เรตติ้งอันดับหนึ่งของช่อง3อ่ะตั้งแต่เคยมีมา
โอ้ยชมหนูทุกอย่างเลย
ใครชม
พี่เบียร์
ลูกพี่ เดี๋ยวพี่เบียร์มาเดี๋ยวเขาก็ต้องส่งสติกเกอร์ให้หนูหนูลอง PK ดิ
ส่งสติกเกอร์
เออได้
อ๋อส่งของขวัญน่ะเหรอคะ
ได้เดี๋ยวพี่เบียร์ก็ส่งให้แล้วก็มาส่งดอกไม้ให้พี่ดอกนึง
กดไหมแบบแพ้ทำอะไร
เอาแล้วไม่พี่ ไม่เล่นแพ้ทำอะไร
เอาเหรอ
พี่แพ้ทุกครั้ง พี่แพ้ทุกครั้งน้อง
เติมตังค์ไม่ได้ การ์ดเต็มอุ้ย พี่เบียร์บอกว่าการ์ดเต็มค่ะ
อ๋อลูกพี่อยู่เมืองนอก ลูกพี่พี่เขาอยู่ญี่ปุ่นเขาไปคุยธุระ
อืม รู้จักพี่นิกกี้ได้ยังไงหนูไม่เคยคุยกับพี่นิกกี้เลยค่ะ
เนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรกเลยครับ
เอาอะไรไหมครับญี่ปุ่น
หนักลูกพี่หนักมากพี่เบียร์จ๋าซื้อขนมฝากผมบ้างสิ
เลเลสู้สู้
พี่เบียร์ผมอยากกินช็อกโกแลตอะได้ไหม
อืม
ซื้อฝากผมบ้างสิจ๊ะ ลูกพี่
ช็อกโกแลตเหรอ ญี่ปุ่นมีอะไรอะคะหนมนะ บอกรู้จักพี่นิกกี้เหรอเป็น เหมือนจะเป็น พี่ชายน้องชายที่สนิทกันค่ะ
เป็นน้องของพี่ชายพี่ ถูกไหมเราอะเป็นน้องของพี่ชายพี่ของรุ่นพี่พี่
น้อง
ใช่ไหม หรือเป็นแฟน
เป็นน้อง
โอเคโอเคไม่รู้ไงพี่ไม่ค่อยได้อัปเดตกับเขาไง
เป็นน้อง
โอเคโอเคน้องกันน้อง โอเคโอเคน้องกันน้อง โอเคโอเคน้องกันน้องไม่ได้ว่าอะไรน้องกันน้อง
ค่ะ สิบสิบสิบ อ่ะอ๋อสิบฮะเป็นน้องฉ่ำไม่ใช่เราจะพูดจริงค่ะหนูยังเรียกเขาโบรอยู่เลยเนี่ย
โบรโอ๊บของพี่คนก็เรียกโบรเยอะนะ
แล้วโป๊ะอีกคือก่อนหน้านี้หนูไม่เคยโป๊ะเลยไลฟ์กับพี่นิกกี้โป๊ะไม่มีหยุดแล้วนะเนี่ย ชีเสิร์ฟ
น้ำตาแทบไม่ไหว
เก็บมาจะ2 เดือนพี่นิกกี้เก็บมาครึ่งปี
อะไรนะ
ฮะ เปล่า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 
ไม่พี่ไม่รู้ไงพี่ก็แบบว่าปากเซฮายไงพี่ไม่ได้เจอเขานาน
อ๋อค่ะ จดชื่อแล้วเก็บไว้ดูเก็บไว้รู้กันสองคน ค่ะพี่หนูทุกคนได้ยินเป็นพี่หนูเหรอเมื่อกี้ พี่ไปหาคุณดิวหน่อยน่าจะเข้าค่ะ
ไม่ลงมีแต่ครับเราที่เปื้อนที่ปากว่าเรื่องที่ผ่านลืมไม่ลงถนนเส้นเดิมที่เปลี่ยนแปลงและรวมถึงคนที่เปลี่ยนไปวันนี้ฉันขับผ่านมันคนเดียวและปากที่มันอาจเสียไป
แต่น้องมาไลฟ์ทุกวันไหมอ่ะ
เออไม่ทุกวันนะคะแล้วแต่อารมณ์ถ้าแบบว่างๆหนูก็มาไลฟ์ค่ะ
อ่า
พี่
ไม่ฮะ
ไลฟ์ทุกวันหรือเปล่า
ประมาณ2-3 วันครั้งน้อง
รู้ว่าใจฉันกดดันและเลยฉันก็ขอโทษที่ฉันไม่เคยมีเล่ห์แหลมและเป็นเหตุผลที่ทำให้ความรักเราทั้งสองต้องจบกันมันก็ไม่ ไปเพราะว่าแกไม่นึกถึงมันต้องเจ็บไม่ปวดไปเอาใจที่เกิดแต่วันนี้ก็ต้องเกิดแต่ฉันแต่ผมไม่ค่อยอยากมาเป็นไม่อยากมาตกแทนและกันมาจากชีวิตที่มันเป็นของไปอย่าลืมบอกกับตัวเองว่าดีๆมีของ ท้ายดีๆด้วยนะ
ไลฟ์ด้วย
ลืมเธอไม่ไหว ฉันเขียนไปบอกหรอกว่าเธอไม่ใช่ฉันนั้น ที่เธอไว้ คงดีกว่าที่โกฉัน ไม่ยอมเธอร้องไห้
ขอบคุณค่ะ
ใครให้น้องอ่ะ
พี่เบียร์
พี่เบียร์โอ้โหคุณเบียร์ครับขอบคุณดอกกุหลาบ25 ดอกครับคุณเบียร์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเบียร์นะครับ ให้น้อง10,000นะครับให้ผม35 ดอกนะครับ
ขอบ
ขอบคุณคุณเบียร์นะครับ
คุณค่ะ
ขอบคุณนะครับกุหลาบ6 ดอกนะครับจากไฮโซเบียนะครับ ขอบคุณนะครับ
แต่ไม่ค่อยมีไปเที่ยวค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณไฮโซตึกสูงนะครับ
หนูแบบนั่งรถผ่านบ่อยมากเลยค่ะ
แล้วหนูอยากไปกินบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยไหมล่ะ
อยู่เท่าลูกพี่เบียร์ไหม
<laughs>
เท่าไหร่ คนก็สรรหาถามมาแต่ละคำ เจ๊แดงหนูเคยสั่งมาทานครั้งหนึ่งอร่อยมากเลยค่ะ
ได้จ้าหนูชื่อน้องอะไรลูก
ชื่อลิลลี่ค่ะ
ลิลลี่ได้ลิลลี่มีโอกาสเจอกันนะลิลลี่นะ ฝากสวัสดีพี่ชายพี่ด้วยนะ
ค่ะ
จ้าบอกเขาว่ามีรถคันไหนเบื่อๆมาขายต่อพี่นะ
เฮ้ยเขาเบื่ออยู่เขาเบื่ออยู่เขาบอกว่าเขาเบื่อ
คันไหน
เขาบอกว่าไม่คือเขาไม่ได้พูดว่าเขาเบื่อขนาดไหนแต่เขาบอกว่าเขาแบบอยากเปลี่ยน
ได้บอกเขามาขายต่อพี่ แล้วบอกว่าขอราคาคนกันเองนะบอกว่าพี่เป็นเพื่อนหนูนะ
เป็นเพื่อนหนู
บอกเขานะขอราคาคนกันเองนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะบอกให้
จ้าได้จ้าน้องเจอกันนะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย จ้าสวัสดีจ้า